ล็อตหน้ามันส์แน่ เจ็ดสีส่งอั้มพัชราภาลงจอดึงเรตติ้งคืน เต็มลงจอแล้วสำหรับนางเอกเบอร์หนึ่งอั้มพัชราภาในเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ ค่ายมุมใหม่ประกบพระเอกรุ่นน้องมิกค์ทองระย้าครั้งแรก เตรียมลงจอล็อตหน้านี้แล้ว เรียกว่าเป็นการเสียบลงจอแบบฟ้าผ่าหลังละครล็อตปัจจุบันเรตติ้งไม่เข้าเป้าเท่าที่ควร รวมทั้งคู่แข่งตลอดกาลอย่างช่องสามก็ปล่อยหมัดเด็ดส่งร้อยเล่ห์มารยาของคู่ขวัญบุพเพสันนิวาสโป๊ปเบลล่ามากระชากเรตติ้งได้แบบพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แม้ผังที่ออกมาจะไม่ได้ชนกันโดยตรง เพราะจากศัตรูสู่หัวใจเตรียมลงจอวันพุธพฤหัสในขณะที่ร้อยเล่ห์มารยานั้นฉายในวันจันทร์อังคาร จะชนจังๆกับขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอทางช่องวันสามสิบเอ็ดซะมากกว่า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยฟอร์มของละครและดารานำนั้นคู่คี่สูสีและน่าจับตามองอย่างยิ่ง ส่วนอั้มพัชราภาจากศัตรูสู่หัวใจจะเปรี้ยงป้างสมราคานางเอกเบอร์หนึ่งอย่างที่ช่องเจ็ดสีหวังไว้มากน้อยแค่ไหนอดใจรอส่งกำลังใจกันได้เร็วๆนี้จ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ